I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
ใครที่กำลังมองหาไอเทมโค้ดหรือซื้อขายไอดีเกม สามารถมาจับจองกันได้ที่
ตบกูทำไมเนี่ย
เด็กแว้นมาแว้นเฮีย เว็บขั้นเทพ เป็นเว็บของพีเตอร์เองนะครับผม ของดีได้ไวไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะ จุ๊บๆสวัสดีครับผมตัง GameOnLineTv นะครับ วันนี้เราจะมา พาเด็ก VP วอลแคนดีกว่านะครับผมตาวอลกับ 3BB นะครับผมน้อง 3BB นี่ผมเคยเห็นบ่อยนะ ที่แบบใช่แคนนี้เปล่าผมไม่รู้นะ ผมเห็นชื่อ 3BB เหมือนกันไง 3BB แล้วเขาชอบทักผมบ่อยๆใน stream อ่ะ พาออกคลิปกับพี่ด้วยมาอ่ะเดี๋ยวนี้ พี่มอสเราจะไม่ยิงพี่ เอ้ยไปไหนอ่ะ ก็บอกอยู่เราจะไม่ยิง
ไอ้เหี้ยพี่มอสเร็วไปยืนอยู่นี่สาม
เราจะปล่อย VP ยิง
เฮ้ยเราต้องเดินไป cover เขา
สนใจสมัคร VP ไม่ได้ผมเนี่ยครับ ผมจะ
พี่มอส เราต้องเดินไป cover เขา
ดูเดี๋ยวดูเด็ก VP ผมยิงเดี๋ยวดู VP ผมนี่โหดทุกคนอ่ะมันกลัว เดี๋ยวผมยิงไล่ไม่ให้มันลงมาก่อน เอ้ยใครมาเกะกะวะพี่มอส
นี่ไงล่ะ
นี่ไงเพิ่งนี่เพิ่ง test มาเองนะ เอาเหี้ยตายเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโมแต่คุยจะให้เด็กวียิงเอ้ยพี่ไอยิงแล้วอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยพี่ไอยิงว่ะเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องมาล่ะ ท่านพี่ไอท่าน เขาเอแล้วพี่ไอลงท่านเลยถือปืนถือปืน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเอ้ย VP ผมครับมั่งกลัวครับเก่งทุกคน โอ้โห แล้วทำไมหน้าจอมันขึ้นในตรงนี้เนี่ยเบล6 ชั่วโมงเหี้ยวะ เออหายแล้วมา
ไปเราต้องเดินไป cover เราต้องเดินไป cover เว้ยไป
อ่ะ อยากเก่งงี้ครับผมสมัคร VP ผมมาผมไม่สอนอะไรแน่นอนไม่ต้องกลัว เล่นเองล้วนๆ <laughs> ใครที่สอบถามกันมาเยอะนะผม VP จะทำไงก็ VP 500นะผมเข้าแคน
ซากสัส
ได้เลยครับ
โอ้โหบนเยอะบนเยอะ
ห้องรับพี่ห้องรับ
เอบนเยอะเออห้องลับอ่ะ มึงดูพี่มอสนะมึงดูพี่มอส
ไอ้มอสมานี่พี่มอส
ซ้าย
ยิงเลยเออหมดละเด็กวีเราหมดละเราต้องยิงละ
เอ
แต่ถึงเราจะยิงก็ไม่เป็นไรครับดู VP ผมดิที่หนึ่ง โอ้ เอ้ยแต่บอลไอ้บอล
ที่หนึ่งครับ
ต้องโชว์ศักยภาพแล้วบอล
ไปอยู่พี่
ขึ้นไปขึ้นบนหัวพวกกูไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไอ้แบงค์ไปแล้วไอ้แบงค์ไปแล้วไอ้แบงค์ไปแล้ว
มาเว้ย
แหม อิดแค่
เฮ้ยเก็บสี่ไปไฮไลท์ไป
ไอ้แบงค์ อิดแค่
สี่ว่ะ
อยากโหดแบบนี้ครับผมต้อง VP ตังครับผม แน่นอนโหดจริง ไม่สอนเฮียหรอก <laughs> ไม่ต้องกลัวกูไม่สอนอะไรหรอก <laughs>
อะไร
เดี๋ยวแม่งงงเฮ้ย VP พี่ตังสอนเล่นโหดอย่างนี้เลยเปล่าไม่สอน
เป็นที่อะไรพี่บอสไอ้เหี้ย
<laughs> โหดด้วยตัวเอง
อ้าวนี่ไงว่า
แต่พาเล่นด้วยตลอดนะผม
มาก่อนแล้ว
นี่คลิปนี้เหมือนแบบเหมือนมาโปรโมท VP อะ ยังไง เอ้ยไอ้โดดแล้ว
ยิงตอนนี้
เอ้า มือลั่น
กูกำลังยิงเลยสัตว์อุตส่าห์หายกลับมา
ปืนพี่ลั่นไปเอง เฮ้ยเขามาสี่ว่ะมัน
ไม่มาวิ่งไปดูเลย
วิ่งไปดูเหรอ
ยังไม่มาในสัตว์
มาแล้วไอ้เหี้ย
อะไร
ตายเด็กวีมึงตายแล้วไอ้เหี้ย
เด็กวีกูตายแล้วเหรอ ไอ้เหลือพี่ไอ้เหลือพี่ไอ้เหลือพี่ไอ้
กูเข้าห้องแล้ว
พี่ไอ้ขึ้นข้างบนดิพี่ไอ้ พี่ไอ้ไปดิไปเนี่ยแท่นอ่ะอยู่แท่นไว้อยู่แท่น
กล้วยตากไอ้เหี้ย
คือผมก็ไม่อยากยิงหรอกแต่คือมันมาเข้าวิถีลูกปืนไง เอาพี่ไอ้ยิงยิงไว้
ไอ้เหี้ยพี่
ไปโดนสองตัว
เอ้ยอยู่ไหนบนเหรอเอ้ยลงท่านละลงท่านละ
เออ นั่งเลยนั่งเลยว่า
นะ VP ผมลาดเป็นไงไม่ว่า นี่จะเป็นพี่มอสลาดนี่โดนด่าเนี่ย
ที่สองครับ
ถ้าเป็นพี่มอสลาดโดนด่าเป็น VP ผมไม่ต้องกลัวผมไม่ด่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่อะไรที่หนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใหญ่เลย
ตอนนี้ไปทีละคนดีกว่าปะเขาต่อให้เราเลยอ่ะเอ้ยกูไปช่วยทีมนี้ได้ปะ กดเลยกดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กดเลยกดเลย นั่นแหละ
เฮ้ย
เอ้ยมาเดี๋ยวกูยิง VP ตัวเองตอนนี้ไอ้สัตว์
เหี้ย
มา
ไอ้เด็ก
แม่งให้เล่นได้เยอะ มาผมเปลี่ยนชื่อ channel เอ้ยไม่ใช่ผู้เปลี่ยนชื่อคลิปใหม่พาเด็กวีวอไม่ใช่ละยิงเด็กวี ยิงเด็กวีวอแคน
เด้งหยิบยิงเด็กวีในเซิร์ฟวอลแคน
เออ ไอ้เฮียหายไม่มาทีละคนแล้วใช่ไหมคณะ
มาเหี้ยอะไรกันเยอะแยะอ่ะข้างหน้า ไอ้สัตว์
โอ้โหพกไม่โดนคิมซี
ไฮไลท์ครับไฮไลท์คนนี้
ไอ้เหี้ยพกไม่โดนคิมซีว่ะ
เว้ยเอ้ย พี่มอสมึงบุกไปเหอะไอ้เหี้ยไอ้ตังแม่งกระโบดไอ้เด็กสัตว์
ไอ้ไม่ได้กระโบดด้วยหรอ เขาเรียกว่ามาช่วยทีมนี้
แล้วปืนคิดปืนอ๋อเก็บปืนกู
ผมยิงใครได้ตัวนึงวะ
กูเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาผมยิงพี่เหรอ
เว้ยเอ้ยโผล่ไปแม่ง3-4ตัวไม่รู้จะยิงใครก่อนเลย
ไอพี่มอส เก๋หมดพี่เก๋หมด
หาปืนคิดใช้ก่อนนั่นไงกูว่า ไอ้สัตว์หาคิดคู่ใช้
หาคิดคู่ใช้
โคตรเหี้ยเลย ศพแม่งอยู่ตรงนั้นหมดเลย
เสียงดังตุกตักตุกตักเลยเฮ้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 ย
โอ้หมดแล้วปืนคิดโอ้หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่มอส โอ้โหเฮ้ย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 
โอ้ โอ้ยเหลือตั้งเยอะแน่ไอ้เหี้ย11เว้ยเอ้ย
เขาจะหากูบอกปะวะเนี่ย
มึงก็ไม่ต้องบอก
พี่มอสเหลืออะไรอะ
11ไอ้เหี้ย เหลือไว้ทำเหี้ยอะไร11ตายไป กดแข่งปะวะห้องเนี้ย
เดี๋ยวกูบอกเขาก่อนพี่มอสเหลือ11
ถามดิกดแข่งเปล่า
กดแข่งดี
แข่ง
แม่งก็เหลือ11พี่มอสไอตัวแรกอะเหลือ1ไอตัวที่2เหลือ11อันนี้คือผมเพิ่งมาบอกตอนผมตายนะครับผม
เย้พี่มอสเก็บผ้าไว้เหี้ยตายมัน
ยัดแค่เก็บ 5
ใต้ตีนแน่เลยสัส
เก็บ5ก็มาว่ะ เอ้ยดู VP กูดิ01หมดเลย โอ้ my god
พี่มอสเดี๋ยวปาระเบิดพี่ให้
กูมาของนี้ไม่ยิงเลย ผมยิงเด็กวีไม่ค่อยลงครับผม เห็นแล้วใจอ่อน <laughs> เขาจะหากูมาเป็นสายปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดี ยังไงครับ QC ยังไงครับ เฮ้ย VP กูยิงเฮ้ย จัดแค่ VP ยิงคนละตัวว่ะเอาเรื่องว่ะ ไอพี่หมอเก็บ2ไอ้นี่07มันหล่อไปแล้วว่ะไม่ได้แล้วว่ะ
หยอก
มันหล่อกันไปแล้ว
GGBB ไอ้ตังไอ้เหี้ยมันหาเขาหาว่ามึงกบฏไอ้สัส
โอ้โหนั่นเด้งไอ้เหี้ย เกมแม่งกากไอ้สัตว์ เหลืออะไรตอนผมยิงพี่มอส
แต่อะไรไม่รู้อะ
เหลืออะไรไม่รู้
10มั้ง
70โหเหลือโคตรเยอะเลย โดนหลังแหกแน่บอกเลย
หลังแหก มองหลังเลย
โวยพี่ไปดูอะไรเหี้ยหลังแหกพี่
เอ้ยมันวิ่งเข้ามาแล้ว
ไอ้แม่งไม่ยอมยิงไอ้สัตว์ย่องเพี้ยยิงดิเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหกำแพงพุนกำแพงพุน
โอ้โหยิงไม่โดนเลย ไปแล้วเสียแล้วหลังเฮ้ย ไอ้หลังแก
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
หน้าก็มีหลังก็มีมึงพูดหลังจังเลยให้กูยิงทีละตัวไหมล่ะพี่
ไม่ช่ำชองอ่ะพี่มอสนะ
กูไม่รู้กูจะยิงตัวไหนแล้วเนี่ย
เออ
ก็ยิงสักตัวเดียว
ก็ยิงถูกไหมล่ะเหี้ย
แย่แย่ ไอ้เหี้ยกูนี่1-3เลยไม่มาช่วย เฮ้ยแค่เขานะ
ต้องมาบ้างละ
โอ้โหคิวสี่แกกูไปทางไหนกูเจอคิวสี่เหี้ย
บนพี่บน
บน
ยิงไม่โดนเลยวะคิดเนี่ย อ่ะ ยิงไม่โดนเลยวะ เฮ้ยต้องดีๆแล้วเดี๋ยวเขาหาว่ากูมาไม่ยอมช่วยแบกอะไรเลย ไม่ได้ละไม่ได้ละคิมซีครับดีๆนะครับ
บนห้องรับตัวหนึ่งล่าสุด
ห้องเหลือตัวเดียวไอ้สัส
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ก็ล่าสุดอะเมื่อกี้
ตายไปแล้ว
เอาเหรอ ตัว
โอ้ยเสียงดังตุบตับตุบตับ อันนั้นแน่แน่คิมซีแน่แน่แน่
Been planted.
ไม่ใช่กู
นี่อ่ะนี่ไม่ใช่เวล่ะใช่ยังใช่ยัง
โดดขวาเนี่ย โดดแล้ว โดดลงมาเลย
เอ้ยเอาไปไหนอะหนุ่มเอ้า
กูว่าแล้วกูได้ยินตุบตุบตุบไอสัตว์ข้างขวาไม่มี
เออ เนี่ย
เว้ยเอ้ย
VP ผมไม่ใช่คนละคน อยู่คนละแคนในทัด เฮีย
Bomb defused.
กูได้ยินตุบตุบตุบไอสัตว์กูลืมไปว่ามันอยู่
ไม่ได้ครับ ผมต้องยิงมาแล้วครับเดี๋ยวเขาหาว่ากูมาเป็นสายไม่แบก
Mission success.
ไม่ได้ละไม่ได้ละ ต้องแบกให้เขาเห็นละ
เขาจะบอกว่าตัวตีไม่ทำอะไรต้องยิงแบบ
เดี๋ยวเขาหามาไม่ยอมแบก
สัตว์ดันมาไอเด็กเหี้ย
ไม่ดันครับ
เขาหาว่าไม่ยิง
มึงดันมาไอเด็กเหี้ย
เฮ้ย
เคก็ลงมาเลยครับ
อุ้ยโดนระเบิด ห้องรับโดนระเบิด
ห้องรับโดนระเบิด ห้องรับโดนระเบิด
อุ้ยเลยไอตาไอสัตว์
มาดิครับลงมาดิครับ
นี่เด็มานี่เด้มึงอ่ะ
ก็มาดิครับผมเป็นฝ่ายรับ
พี่แบบนี้
มานี่เด้
อุ๊ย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 
ไอเหี้ยห้องรับตัวนึง ห้องรับโอ้โหยืนทำอะไรบอลนั่นแหละบอลไอสัตว์เหลือไอเด็กเหี้ยตัวเดียว <laughs> ไอสัตว์กระโปดไอเหี้ย <laughs> ตังมันเลื่อนเหลือ10
เฮ้ยมีการบอกด้วย
บอลเลื่อนเหลือ10พี่บอสมึงจะรีบเปิดตัวทำไมวะกูอุตส่าห์แบบหลอกให้โด cover หน่อย ไม่มองซ้ายได้เหรอ
Bomb has been planted.
สามแยก ว่าพี่มอสหลังแตะพี่มอสมันเข้าไปแล้วพี่มันเข้าไปแล้วพี่
เฮ้ย เหี้ยกูคิดว่าสามแยกไอ้สัตว์ โอ้ย
พี่มอสมันนั่งอยู่หลังประตูแล้วมันก็แบบมันเหมือนมองให้กูเห็นให้กู
อ๋อ แอบหลังประตูไอ้สัตว์เลย
พูดเหี้ยอะไรเลย
เย้
เปล่าฟังเสียงแค่มันเข้าเฉย เสียง
เจ็บสองตัว ได้
เฮ้ยใครมาใครมาใครมาอย่า
รับใจพี่ปันเฉย
อย่านะหนุ่มอย่าฝั่งนี้ละสามนะหนุ่มอย่า
ตังวิ่งบักแล้วมั้ง
โอ้โหยี่บอล
หลังมาหลังมา หลังมานั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ้ยเอ้ยโดดแท่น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  เอ
อ้าวไม่เห็นเหรอ
เอาแค่หันมาสวนเฮ้ยพี่ไอ้เฮ้ยวีพีผมครับวีพีผมวีพีผม นะวีพีโหดกูอีกเหี้ย ไอ้กูนี่ไม่ยิงเลยผมยิง VP ตัวเองไม่ลงครับคนดู ไม่ไหวอะ แน่แน่แน่มีการปาระเบิดอันนั่นนั่นน่ มาปงมาปาระเบิดมาปงมาปาระเบิด
ไม่ได้ ที่โหลไม่ได้
บอกเขาแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยตาย what the fuck
แท่น
แค่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาชนะด้วยเฮ้ย สายบีต้องชนะครับเฮ้ยโจ เฮ้ย
โอ้โหแม่งแย่งกูไอ้
เคยที่โล
บอล
คนเดิมโอเค
โอเคครับผมคลิปนี้เจอกันครับ
บอลเขินอยู่ บอลเขินอยู่ไอ้เหี้ย
จุ๊บๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้เจอกันครับ